ตอนนี้หมีเป็ดอยู่ที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ วันนี้เราจะไป ขุนตาลกัน วันนี้ออนมาคนเดียว ตื่นเต้น กลัวเหงาเศร้าปนกัน โอเค ไปขึ้นรถไฟกันก่อน ไป
ออนจองตั๋วออนไลน์ผ่านแอป D-Ticket มาแล้วนะคะ แคปหน้าจอ QR Code มาถึงก็สแกนแทนตั๋วได้เลย รอบนี้เราไปรถด่วนขบวนพิเศษ นอนเตียงบน ราคา 744 บาท รอบ 2 ทุ่มถึงสถานีรถไฟขุนตาลประมาณ 7:30 ค่ะ
7:20 เนี่ย ออนเดินมารอที่ตู้เสบียง เพราะว่าถ้าเป็นขบวนคันที่3เนี่ย มันจะจอดตรงป่าเนาะ ก็มานั่งกินโอวัลตินรอที่ตู้เสบียง ผ่านอุโมงค์มาก็จะถึงสถานีเลยไม่หลงนะคะ
ที่นี่สถานีขุนตาล ที่นี่สถานีขุนตาล ขอที่ท่านผู้โดยสารลงจากรถตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระท่านที่นำติดตัวมา นำลงที่ถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับ โปรดทราบและจุดที่ทางสถานีได้ทำการบอกรถ
ไม่มีหนมไม่มีหนมไม่มีร้านขาย ถึงแล้วนะคะขุนตาล รถตรงเวลาแล้วก็ต้องไป เช็คอินอุโมงค์ แล้วก็ไหว้เจ้าพ่อขุนตาลกันก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันพุธ ร้านค้าไม่เปิดเลย ไม่มีอะไรกิน ตอนนี้ 8:30 เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินขึ้นไปที่ด่านก่อนนะคะ น่าจะประมาณ 45 นาทีนะคะ 1.3 กิโลเมตร อยากให้ฟังเสียงป่าแบบเงียบๆ มีนกตอนเช้า มันดีมาก เดินมาถึงด่านแล้วนะคะ จ่ายค่าเข้าผู้ใหญ่ 20 บาทนะ ถ้าใครกางเต็นท์ก็มีค่ากางเต็นท์ 30 บาท นี่ชื่อแก่นปะคะ แก่น ทำไมรู้อ่ะ มาถึงก็มีเจ้าแก่นมารับ ดิเด้งดึงดังอารมณ์ดี เดินเข้ามาที่ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ทางซ้ายมือ แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะอธิบาย แผนที่ การเดินไปนู่นนี่ต่างๆ 400 เมตร
จากที่ ร้านสวัสดิการ
ค่ะ
เดินขึ้นไปอีกตามถนน
ค่ะ
ประมาณ 500 เมตร จะมีจุดเริ่มเดินเส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ค่ะ
อันเนี้ยเส้นทางศึกษาธรรมชาติเนี่ยเขาจะปิด 5 โมงเย็น
ค่ะ ตรงนี้เป็นลานชมดาวนะคะ เป็นจุดกางเต็นท์ที่ใกล้กับศูนย์บริการนักท่องเที่ยวเลยนะคะ ขับรถขึ้นมาได้สะดวกสบาย จะมีโซนให้ประกอบอาหารจริงจังอยู่ ใกล้ๆกันอีกจุดหนึ่งเนาะ แต่ตรงนี้ห้ามก่อไฟ จุดนี้สามารถมองเห็นรถไฟ ไปทางลัดทางเดินเท้านะคะ บ้านพักที่ออนจองเอาไว้ มีคนพักอยู่ เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนเป้าหมายไปร้านค้าสวัสดิการ2 เพื่อจะไปกินข้าวเช้ากัน จากเนี่ย ไปร้านค้าประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ เอาติด <laughs> โอ๊ย ไปร้านค้ากันไหม ไปร้านค้าเดี๋ยวซื้อปลาเลี้ยงนะ นะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด ไปร้านค้ามาไปถึงแล้วนะคะ จุดชมวิวกับร้านค้าสวัสดิการ2นะ เอ๊ะมันดูมีฝุ่นชอบกล กินมาม่าผัด แล้วก็สั่งไข่เจียวหมูสับไปกินข้างบนใส่กล่องนะ ก็ซื้อเสบียง ของมื้อเย็น แล้วก็ฝากพวก อุปกรณ์ช้างหนักๆเอาไว้ที่ร้านค้าได้ด้วย เพราะว่าบ้านพักเรายังไม่เปิดเนาะก็พยายาม แบกเท่าที่จำเป็น แต่ ทำไมมันก็ยังหนักอยู่ดีลองชั่งน้ำหนักกระเป๋าดู หนัก 5.4 กิโลนะคะไม่ได้แบกเต็นท์อะไรมาเลย ลงชื่อที่ทางศึกษาธรรมชาติย.1 นะคะ ตรงนี้ปิด 5 โมง ทำยังไงก็ได้ ให้มาถึงตรงนี้ก่อน 5 โมงใช้เวลาขึ้นประมาณ 3 ชั่วโมง เวลาลงประมาณ 2 ชั่วโมงตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงครึ่งเป็นบันไดเดินง่ายๆไปเรื่อยๆนะคะ
อุทยานแห่งชาติขุนตาลตั้งอยู่ครอบคลุมพื้นที่2จังหวัดคือ ลำปางและลำพูน สมัยสงครามโลกครั้งที่2ใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ มีเทือกเขาเป็นแนวกั้นมองเห็นได้กว้างไกล ย.1 ถึงย.4 ก็ย่อมาจากคำว่ายุทธศาสตร์นั่นเองระยะทางจากย.1 ไปย.2 ประมาณ 800 เมตร ย.2 ไปย.3 3,600 เมตร ย.3 ไปย.4 1,500 เมตร เป็นทางราบสลับขึ้นเขาแบบไม่ชันมาก จะมีแค่ 500 เมตรสุดท้ายที่ชันเกือบ 45 องศา เรียกว่าเนินวัดใจค่ะ
ตรงนี้เป็นจุดชมวิวบริเวณย.2 นะคะ มีห้องน้ำ มีชิงช้า ลานกางเต็นท์ ถ้าใครมากางเต็นท์ที่ย.2 ก็อยู่บริเวณแถวๆนี้ ตรงนี้เป็นบันไดขึ้นไปลานสนนะคะ กางเต็นท์ ส่วนเราจะไปย.4 เราต้องมาทางซ้าย ทางย.3 ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นทางคนเดินเล็กๆอ่ะ มันก็จะเป็นแอ่งนิดๆ รองเท้าต้อง ข้อแน่นๆเลย ระวังพลิกเพราะว่าซ้ายมือก็จะเป็นเหวเนาะ แต่ว่ามันก็มีต้นไม้อ่ะ ถ้าตกไปมันก็คง กิ้งกิ้ง แต่ก็ไม่ตก ห้ามตก ควรจะเตรียมน้ำเปล่าขวดเล็กมา2ขวดเลยนะคะ ออนเตรียมมาแค่ขวดเดียว เพราะว่า นี่ยังไม่ได้เข้าห้องน้ำเลย ไม่ต้องกลัวเรื่องเข้าห้องน้ำ มัน เป็นเหงื่อระเหยออกไปหมดเลย เอามา2ขวดเล็ก น่าจะกำลังดี ไม่ต้องกลัวแบกเหนื่อยเนาะ ขาดน้ำไม่ค่อยดีมากกว่า นี่จะเป็นแยกไปน้ำตกตาดเหมยนะคะ ตรงระหว่างย.2 กับย.3 นะ เจ้าหน้าที่บอกว่าช่วงนี้ไม่มีน้ำ ไม่คุ้มค่าแก่การเหนื่อย <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันพรุ่งนี้เนาะ แต่ตามแผนที่เนี่ยเขาก็จะเดินวนเป็นรอบๆ1วันนะคะ คือเช้าขึ้นไปดูพระอาทิตย์ แล้วก็ไปน้ำตกเนาะ แต่ว่าอันนี้มาแบบ มือใหม่ นอนบ้านพัก แล้วก็ขึ้นไปชมวิว ออกกำลังกาย ย.4 แล้วก็กลับไปนอน ไปดูวิวที่จุดชมวิวร้านค้าสวัสดิการ น้ำตกเดี๋ยวว่ากันอีกที 500 เมตรจริงๆ แค่ 500 เมตรเท่านั้น ไป 500 เมตรสุดท้ายนี่คือ ฉันแบบ ฉันบ้าบอ ฉันยกขาไม่ขึ้น ฉันไปไหน ฉันจะนั่งโมโห ไม่ไหว ขอพักก่อน เดี๋ยวตะคริวกิน ถึงแล้ว เสร็จ ถึงแล้ว เสียดายฟ้าไม่ค่อยเปิด แล้วก็เมฆก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจด้วย ควรจะรีบทำอะไรก่อนดีนะ กินข้าวสิเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงหกนาที นะ เราจะพักเที่ยงกันชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ บ่ายสองเราจะเริ่มเดินลงนะคะ โอ้ ฝนไม่ตกหรอก นะ โอ้ย คิวกินจนได้ โอ้ บ้าบอที่สุด ไข่เจียวอร่อยสมคำล่ำลือ มีความสุข โอ้ย แดดแรง เริ่มดูน่าสงสารแล้ว ข้าวก็เป็นข้าวหอมมะลิ ไข่เจียวก็หอมน้ำปลา เสร็จภารกิจ กินข้าวไข่เจียวหมูสับบนยอสีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมง45 คิดว่าน่าจะไปทันก่อนร้านสวัสดิการปิดเนาะ ไปกินน้ำหวานเย็นๆกันดีกว่า ไอเดียการเอาข้าวมากินบนยอสีนี่ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เพราะว่าเขาไม่ได้มี ที่นั่งเอาไว้สำหรับ นั่งชิลๆนะคะ เป็นจุดชมวิวแล้วก็เป็นที่โล่งกว้างนะ จริงๆอ่ะออนอยากเข้าป่า ออนชอบต้นไม้ ก็เลยเลือกป่าที่ง่ายที่สุดมาคนเดียวแล้ว ทุกคนยืนยันว่าปลอดภัยก็คือที่ขุนตาลนี่นะคะ ซึ่งก็ happy มากจริงๆ ชอบ moment ระหว่างเดินเนี่ยชอบที่สุดละ พี่เนตรอยู่บ้าน ให้ข้าวแมวนะคะ เพราะว่ามันต้องนอนรถไฟทั้งขาไปและขากลับอ่ะ พี่เนตรหลับยาก ก็เลยเกรงใจ เดี๋ยวนอนไม่เต็มอิ่มเดี๋ยวจะไม่สบาย ออนก็เลยมาคนเดียว แล้วก็อยากอยู่เงียบๆในป่าแบบนี้แหละ happy มาก ถึงเรียบร้อย ถึงแล้วก็ลงชื่อนะคะว่าออกมาแล้วนะ ใช้เวลาคร่าวๆก็ 5 ชั่วโมง 10 โมงครึ่ง แล้วก็ถึงนี่บ่าย 3:30เนาะ เดี๋ยวจากร้านค้าเราจะ เอาของไปเก็บที่พักก่อน ชาร์จแบตนู่นนี่ สักชั่วโมงหนึ่งแล้วเดี๋ยว 5 โมงออกมาใหม่ ระยะทางจากบ้านพักมาร้านค้าประมาณ 400 เมตรนะคะ
จองห้องพักผ่านเว็บไซต์สำนักอุทยานแห่งชาติ ราคาปกติ 500 บาท วันจันทร์ถึงวันพฤหัส ลดเหลือ 350 บาท
ประตูไปทางระเบียงตรงนู้นนะคะ นี่มีกาต้มน้ำ มีน้ำดื่มให้ โห มีจานช้อนส้อมให้ด้วยนะ ห้องน้ำมีรองเท้าแตะให้นะคะ เครื่องทำ โอ้โห ทำไมมีควันควัน <laughs> ควรจะต้องให้เวลาแก๊สมันระเหยนะคะ ถ้าเกิดอาบแล้ว แก๊สมัน อบอยู่ในห้องน้ำเนี่ย อาจจะหมดสติได้นะ
ให้ดูหมอนนะคะ เป็นหมอนยางพาราด้วยนะ
แล้วก็เขามีผ้าเช็ดตัวให้ด้วย นี่ผ้าห่ม ดูสะอาดนุ่มอุ่นมากเลย จริงๆ กินมาม่าหลังบ้านก็ชิลอยู่นะ แต่ว่าเพื่อท่านผู้ชม เราต้มมาม่าจากบ้านครับ ไปกินที่ร้านค้า ไปกินที่จุดชมวิวเนาะ เดี๋ยวลาไปด้วยแสงเย็นของจุดชมวิววันนี้นะคะ ไหน <laughs> จับได้ไหม จับได้ไหม โอ้เก็บเท้า เก็บเท้าเฉยเลย อะ ในที่สุดก็ผ่านช่วงที่น่ากลัวที่สุดของทริปนี้ ก็คือการนอนคนเดียว เอาจริงๆคือนอนที่ไหนก็ได้ แต่ที่เนี่ย ทำไมถึงมีคำล่ำลืออะไรก็ไม่รู้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ ถ้าไปที่ไหนแล้ว เพลินๆ เผลอๆ แล้วมีอะไรจูนติดกันน่ะ ก็มักจะเห็น หรือได้ยิน ขอเจ้าพ่อขุนตาล ให้หลับสบายไม่มีอะไรมารบกวนนะคะ นอนหลับสบายดี เงียบมาก เงียบแบบ เงียบสะใจมากอะ ชอบ วิวจุดชมวิวตอน 7:45 นะคะ 11:30 นะคะ เช็คเอาท์เรียบร้อย ครึ่งวันเช้าใช้เวลาไปกับการนอน <laughs> แต่ว่าจะซื้อข้าว เผื่อไว้สักกล่องหนึ่งเผื่อเจอน้องแก่นนะ เมื่อเช้าเจอแต่ว่าไม่ได้ซื้อข้าวมา พี่ไม่ได้ซื้อข้าวมาฝากหนูอีกแล้ว ระวังรถ ระวังรถ ไปไปหลบหลบหลบนะ วันนี้แดดดีพระอาทิตย์ตกก็น่าจะสวย ซื้อเสบียงเสร็จแล้ว ไปเดินทางกลับกัน ถือว่าสำเร็จลุล่วงด้วยดีนะคะ ภารกิจพิชิตยอดขุนตาล มาคนเดียวฉบับมือใหม่นะคะ สำหรับวันนี้มีเฟต้องลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บาย
มีเป็ดมีสติกเกอร์ไลน์เป็นของตัวเองแล้วนะคะ ซื้อสะสมเป็นของฝากของใช้กันได้ คลิกที่ลิงก์ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ